ค่ะวันนี้เราจะมารีวิวสกุชชี่ homemade ของเรานั่นเองคือ
ที่เป็นแบบ
นี่ mini Hello Kitty cake roll
นี้เราพยายามกีดกันผู้คนจากกัน
ผมไม่อีกแล้วนะ เราเกิดมาคู่กัน
นี่นะ เป็น mini Hello Kitty cake roll ตรงนี้ก็จะเล็กนิดนึง
ฮะ คุณพระอุ่นขึ้นแล้ว
นะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นโบโบก็ไม่สวยเท่าไหร่นะ
เธอควรกลับไปบ้านได้แล้ว ใช่
นี่เลย โอเค นี่
นี่ ฉันไม่เป็นไรหรอก พรุ่งนี้มาเจอกันที่ชายแดนนะ
คือเราต้องขอโทษด้วยนะที่เราไม่ได้ทำคลิปสอนทำเพราะว่า
พี่สาว
เพราะว่าเรา
น้องสาว
อัดคลิปอยู่แต่ว่ามันผิดพลาดตรงที่ น้องข้างบ้านเรามาแล้วพูดเสียงดังอะไรสักอย่าง นะคะ แล้วก็ นี่ สวยไหมเอ่ย ถ้าใครคิดว่าสวยนะคะ คอมเมนต์บอกเราได้ แล้วก็ subscribe กดไลค์กันเยอะๆนะนี่ นี่นะคะ แล้วถ้าเกิดมีเสียงรบกวนก็ต้องขอโทษด้วยค่ะ ก็ลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย